โอ้ ว้าว Far Cry 3เพื่อนยากในตำนาน เป็นเกมที่แบบว่าเป็นขวัญใจของเกมเมอร์ในสมัยนู้นสนุก ที่จริงอะเคยเล่นมาตั้งแต่นู้นชาติบางก่อนแต่ไม่เคยซื้อเล่นแต่ของปลอม อันนี้เล่นของจริงละ มาเลย story เลยใช่ไหม Far Cry 3กับเจสันบอดี้ไปเลยครับทุกคน
สวัสดีครับพบกับผมนะในรายการ Host Gamer TV นะผมวันนี้ ก็มาพาทัวร์เกาะภูเก็ตนะครับผม <laughs> เกาะภูเก็ตใน Far Cry 3นะครับตามจริงก็ใช่แหละเกาะภูเก็ต
กูว่าไม่ใช่ละ อันนี้ผิดรายการละ เกมนี้คือแบบว่า the best of the year ของปีนู้น ยันถึงปีเนี้ย ผมยืนยันได้เลย เอ้ยโอ้เพลงติดลิขสิทธิ์โอ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ
That is crazy.
เอา
I like this phone. This is a nice fucking phone.
เป็นโทรศัพท์ที่ดีครับผม
What do we have here? Grant
Grant and Jason.
and Jason. From California, huh?
Oh, from Thailand.
Well, I hope your mama and your papa really, really love you. Because you white boys, you look very expensive. And that's good because I like expensive things.
ฝรั่ง expensive อ๋อ
Sorry, what did you say?
เออ
What did you say?
เอ้ย ไม่
Did you want me to slice you open like I did your friend? Shut the fuck up! Okay? I'm the one with the fucking dick. Look at me. Look me in the fucking eye. Hey! You fuck! Look me in the eye! You're my bitch. I rule this fucking kingdom. Shut the fuck up, or you die. Way up in the fucking skies, you thought you had your finger. No.
เด็กฟังนะฉันจะพาพวกเราไปจากที่นี่
โอเค อ้าวยังไง ฮะ
เรียกเจ้ากาดนั่นมา
ฮะ
เรียกมันมา
เรียกการ์ดมา
ตอนนี้เลย
ไป
Hey, over here!
อยู่นี่เว้ย The fuck
Hey, you guys!
มึงมีปัญหาอะไรวะ
นี่คือสิ่งที่ฉันได้จากการเป็นทหาร
ใครที่ได้เป็นทหารก็เสียใจด้วยนะครับสำหรับปีนี้สำหรับการเกณฑ์ทหารเนาะคนที่อายุ 21 ปีขึ้นไปนะครับผม ไปลุย Keep low นี่มันบ้าไปแล้ว มัน ชิบหายแล้วหมาระวังด้วย ไม่เห็นจริงเหรอโอ้
Stay quiet.
ไม่เห็นจริงอะ Shit Shit ไปไป ไป เนาะ
เก็บของที่อยู่นั้นและแผนที่มาด้วย เร็ว
อ่าเออ เออ
เจมี่อยู่ตรงนั้น
โอเค โทรศัพท์รุ่นอะไรโนเกีย go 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 มีปืนด้วย
เราต้องเบียดเบียนความสนใจ ปาหินไปตรงนั้น
ปาก้อนหินไปตรงนั้น
Hi. What the? Let's move.
โอเคไป โอ้ โอ้ โอ้
เจ ฟังพี่นะ พี่ไม่สามารถหาลิซ่าไลลี่ได้ และคนอื่นๆต้องการให้นายช่วย และโปรดคุมสติหน่อย โอเค
โอเค โอเค โอ้ no I can't ไม่ได้ ไม่ได้ผมเล่นต่อไม่ไหวแล้ว เล่นต่อไม่ไหวแล้ว โอ้โห อุ้ย เอ้ย
All right. Let's go.
ตามตูดเลยนะพี่นะ ตามตูดเลยนะผมตามตูดพี่นะ ย่องย่องโอ้ย เอ้ยหนูตัวใหญ่ด้วย
Where are we?
เราอยู่ไหนวะ
I promised Dad I'd take care of you two.
โอเค
Does it say where Riley is? We're gonna find him. We're gonna free the others. And then we're going home.
ไม่ Stay with me, brother. Stay. ไม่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  No ไม่ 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 ไม่
And if this jungle doesn't eat you up alive, fucking death! I said, get the fuck out of here, you chicken fuck!
โอเค โอ้ยในเกมดิในเกมดิ Fuck.
Yes วิ่งวิ่ง เฮ้ย ฮะ วิ่ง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  ฮึบ
Gotta get out of here.
ไปแล้วโดนแล้ว อะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ แม่หมีมาไงอ่ะ แม่หมี พาโก คลานปีนปีนปีน มึงไม่ตายได้ไงไอ้เหี้ย อุ้ย
Find Riley and the others.
ต้องไฟอะไรนี่แล้วคนอื่นให้ได้
Be alive.
ทุกคนยังมีหายใจอยู่ กูแปลไม่ถูกแล้วกู ว้า โอ้รอละเอ้ย มือปืนเลือดแล้วเขาฆ่าคน ไอ้รู้แล้วมาอะไรอ่ะ มา วิ่ง วิ่งโอ้ เฮลิคอปเตอร์เฮ้ย ไอ้เหี้ยวิ่ง Far Cry 3เฮ้ย อันนี้6อยู่ไหนแล้วตรงเนี้ย เฮ้ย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 
You are awake. Well, not all of you. The arm has been deadened to allow for the tatau.
รัตเทา tattoo
I am Dennis.
I'm Jason. โอ้โห
Lava laba.
มังกะเฮาลาวาลาวะ
The Heran
แปลว่าอะไรอ่ะ
endless vow warrior.
อุ้ยเดี๋ยวต้องไปสักละ
Tau.
ดูทรงแล้วอ่ะ
พี่ชายผมตายแล้ว
Killed.
ผมต้องหาน้องชายผมและเพื่อนๆผมอีก4 คน ก็ตามกูมาดิ
อยู่แล้ว
So you'll help.
มีเพียงแต่มึงเท่านั้นที่จะสามารถช่วยตัวเองได้
มี
ส่วนกูนั้น จะปล่อยให้มึงเป็นอิสระ
อ่า ขอบคุณครับ เออ
I have Jason Brody with me, the man who escaped Vaas camp alive.
Your escape. They are something, aren't they?
Beautiful, most definitely.
I could have any cash for weapons. You want to save your brother, right?
อยาก save brother ครับ แต่ไม่เคยยิงใครเลยอ่ะ
What do they say in America?
พูดที่คำพูดที่อเมริกา ครั้งแรกสำหรับทุกอย่าง กูไม่ผมไม่ได้อยู่อเมริกาผมอยู่ เวียดนามครับผมนี่อะไรอ่ะแวบๆไม่รู้ละโดละ มองซ้ายมองขวาครับผม เก็บเลย หลังจากนี้ก็จะไปเปิดแมปนะครับทุกคนนะชีวิตทำไมมันลำบากขนาดนี้พี่ก็ตาย แล้วก็ต้องมาเผชิญโชคอะไรที่เกาะในนี้เนี่ย Radio Tower อยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเคไปเลยครับทุกคน ยิงงูไม่ต้องยิงให้ตาย เปิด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 ปุ๊บ ไม่เปิดหมดเลยฮึบ ฮึบฮึบฮึบ Speed run speed run ฮึบ ฮึบฮึบ ชิบ นี่มันเปิดเสาสัญญาณในตำนานนี่หว่า Now for free Assault Rifle เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Yes. All right, I've got you.
I got you. มาดิตัวนี้ตัวนึงนะครับผม ไอ้ reloading ฮึบ ไปไหนแล้ว สนุก reloading เหลือ2 magazine
Ew.
ก็
Disgusting.
อยู่ข้างล่างเนาะโอเคโดดไปเลยเฮ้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 ยเอ้าเฮ้ย เอ้า ฉลามมาไงอ่ะเอ้ยฉลาม I got it เนี่ยมันเป็นเอ้าแล้วมันเป็นอะไรอาลีบาบวะ เชื่อมต่อไม่ได้ กูสาซื้อของแท้มา อู้ ราตาเทา รอยสักเขาเรียกว่าราตาเทาเหรอ
Lisa
ลิซ่าแบล็คพิง
Come.
ป่ะ โอเค
We are at war with Vaas.
เฮ้ยเอ้า
From the pirates is key to reclaiming.
The
<laughs> เฮ้ย
All right, let's do this.
ถึงนาที กดตัวไหนแคมเมราตัว C ตัว Z นะครับผม ไปละ นักรบรอยสักนะครับผมเจสันน่าจะโหดสุดในเกม Far Cry นี้เลยก็ได้นะ เอ้ากดผิด
Lisa, I'm coming.
ลิซ่าแบล็คพิงค์ฉันมาแล้ว
It came from over there.
อ๋อ ไป
Lisa, I'm here!
มาดิ อยู่ไหนลิซ่าแบล็คพิงค์ไป
Everything's gonna be okay, Lisa! They're all gone! You're safe now! She's not here.
อ้าว
Jason, you are worthy of the tattoo. Worthy to walk the path of the warrior.
ขอบคุณครับ
But do not worry. This is safe here. Your head up, Jason. The tribe is very impressed with you.
ครับ เร็วดิ มาดิมาดิมาแล้วรอยสักมาแล้ว เอ้ยกล้วยกล้วยกล้วย เอ้ยเอ้ยเอา
Let's see what's up.
อืม เอ้ย เอา ไอ้ โว้ โอ้โหเอาอีกแล้ว มาดิ เยอะเยอะทำไมเยอะเยอะเยอะ เยอะ เฮ้ย อือ เฮ้ย โอ้ โอ้โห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  โอ้โหวันวันไม่มีเรื่องแล้วไม่อยากมีเรื่องอ่ะ เฮ้ย ต้องช่วยคนอย่าแบทแมนมาแล้วไปไป cover cover นี่ cover ฮะ Find the hole ไอ้ปีบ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  เดี๋ยวนะทุกคนผมยิงอะไรอ่ะ ไปไป ไอ้ป้าจะโดนยิงแล้ว Reloading เป็นไรไหมครับ ก่อนนี้ทำฉันเป็นบ้าไปแล้ว I have to keep going non-stop my friend non-stop
One of my friends.
คือด็อกเตอร์มึงได้นอนไหมเนี่ย
I am
ขอบตาเป็นแผ่น ตาเลยอะ
distilling the You mean the girl, Daisy? Oh, it was Daisy.
ไม่ใช่ลิซ่าหรอก แต่เป็นเดซี่คนที่ผมบลอนด์อะ ตัว โคตรร้อน
Yes, of course.
ให้ไปกูหาเห็ดอีกแล้ว
Peruse the cliffs. To the west.
เห็ดเมาเท่านี้ก็เห็นรอยสักละ เท่จริงๆ
These cliffs aren't west. Great. You didn't mention the cave was under.
อุ๊ย เอ้า โอ้ยโอ้ย เฮ้ยกูกอกก๊อกก๊อกก๊อกแล้วก๊อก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  เฮ้ยเฮ้ย เห็ดไหนอะ อ่ะเปิด นี่ไงเอาเฮ้ย
There they are.
โอ้ยไอ้เชี่ยเอา ฮะ มึงเด็ดไปนิดเดียวปีนอีกแล้ว ปีนอีกแล้วเงียบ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 ด็อกเตอร์มาแล้วเห็ดมาแล้ว พยายามช่วยแล้วว่า พยายามช่วยแกรนแล้วแต่แกรนโดนยิงคอเอาแก้วมารับถึงที่เลยเวน เฮ้ย อุ้ย ฮึบฮึบ ไปแล้ว อุ้ย ใครวะ เอ้ย
Hey, over here.
ซ่อมไม่ได้อ่ะ
This piece of junk crept out on me. Think you can fix it?
ขอหน่อยครับ มาไม่นี่เพื่อนอ่ะโอ้ยอุ้ยเอาละเพื่อนตามมาเลยเวิร์กแล้ว ไป ไปเร็ว ไปเร็ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าว
เพิ่มพลัง
Quiet ก่อน โอ้ อีก โอ้ Loading. โอ้โห มีแต่เรื่อง อ๋อลูกกระสุน อ้าวกระสุนหมด มาดิ มาดิ
More reinforcements.
เฮ้ย เฮ้ย อ้าว Install C4 ไปแล้ว มา ซ้ายขวา เก็บละ โดวาคิงละโดวาคิง โดวาคิง
Where are the Reds videos being shot?
โอ้
She's not here.
Damn it.
Boss, where are you?
They say, boss, boss, who the fuck is it going to be? Them or me? Me!
You mean who? Who? เฮ้ย เอ้า ดุกดิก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  โอ้โห โอ้โห โอ้ ตบ No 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 no.
Please, I'm coming!
ลิซ่าแบ็คพิงมาแล้ว
Oh my god.
No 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 no.
It's the only way down. Come on.
Oh my god.
เฮ้ย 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 Because they're shooting us first.
เฮ้ย Unlimited ammo Infinity ammo Tiger เอ้ย ไอ้ โอ้โหเก็บหนึ่งเก็บสองแตกหนึ่งแตกสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาได้บ้า ว้าว เพื่อนยิงอะไรอ่ะ โอ้โห
Senapang ke bawah.
สวัสดีครับ
เพิ่มพลัง
ว้าภารกิจในตำนาน ว้าซิลบอย โอเคครับผมก็จบคลิปกันเป็นที่เรียบร้อยกับ Far Cry 3 นะครับผมเป็นเกมที่แบบว่าฮิตที่สุดในจักรวาล ในช่วง 10 ปีที่แล้ว เรียกได้ว่าเกมเมอร์สมัยนั้นนี่คือแบบ กระตือหือรือรือ Far Cry 3 วาสลีนคันนมอะไรก็ว่ากันไปอะคือแบบว่าก็คิดถึง ช่วงเวลาเก่าๆก็อย่าลืมจอย Discord ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยเป็น Discord ใหม่ครับผมสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะเลยนะครับผม Listen ฟังดีๆนะทุกคนครับ GAY Gay MER Mer ประกอบด้วยกันเกมเมอร์ไม่ใช่หรอกเขาว่าเซิร์ฟเก่าเพราะว่าเซิร์ฟเก่ามันมีปัญหาเนาะมีปัญหาว่าเวลาเอาลิงก์ไป อินไว้แล้วเนี่ย คนกดเข้ามาปุ๊บเขาไม่ได้เข้าเซิร์ฟเวอร์เขาเข้าเซิร์ฟไม่ได้ก็เลยต้องสร้างมาใหม่ แม่งเอ้ยกูเสียประชากรเลยอ่ะ เอ้ย Like this video, subscribe my channel to fill up, fill me, fill my heart, fill my power. Let's go, boy. See you next video, boy.